iOS15.1 ปล่อยให้เราได้อัปเดตกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ใช้ iPhone 13 อยู่เนี่ยต้องรีบอัปเดตเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะมีฟีเจอร์อะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างแก้ไขจุดไหนบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ ice มาเล่าให้ฟังนะครับ ถือว่าก็ปล่อยอัปเดตมาให้เราได้อัปเดตกันสักทีนะครับผมสำหรับ iOS ตัวใหม่คือ สิบห้าจุดหนึ่ง นะครับผมจากรุ่นก่อนหน้านี้เป็น สิบห้าจุดศูนย์จุดสอง ซึ่งจริงๆมันก็ยังมีตัวข้อเขาเรียกว่าไงล่ะข้อที่มันยังมีเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับผมอย่างปัญหาในตัวของ เลนส์ macro ในคราวที่แล้วที่พี่ตี๋โอได้พูดไปว่ามันสลับเองปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊กนะครับผมทำให้มันไม่ค่อยสะดวกในการใช้งานสักเท่าไหร่นะในการอัปเดต iOS สิบห้าจุดหนึ่ง ในรอบนี้นะครับผมเขาก็ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมฟีเจอร์อะไรหลายๆอย่างให้กับคนที่ใช้ iPhone 13 เนี่ยเป็นต้นไปได้มีทางเลือกได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมอันนี้จะเน้นๆหนักๆในฝั่งของ iPhone 13 ซึ่งจริงๆใน iPhone รุ่นเก่าๆนะครับผมก็จะมีตัวของฟีเจอร์ที่อยู่ใน iOS สิบห้า และสามารถใช้งานได้เหมือนกันเนาะอ่าซึ่งทุกๆคนนะครับสามารถเข้าไปอัปเดตได้แล้วนะครับผมที่ตัวของการตั้งค่าไปที่การทั่วไปแล้วก็รายการอัปเดตนะครับผมก็จะมีขึ้นขึ้นมาว่าสามารถอัปเดต iOS สิบห้าจุดหนึ่ง ได้แล้วนะครับผมซึ่งถ้าสมมติบางใครบางคนอาจจะทำการอัปเกรดไม่ได้นะครับอาจจะด้วยหนึ่งนะเราไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับผมหรือว่าแบตเตอรี่เราเหลือน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องให้ตรงเงื่อนไขด้วยนะครับผมอาจจะต้องเสียบชาร์จไปด้วยต่อ Wi-Fi ไปด้วยหรือถ้าไม่ขึ้นมาจริงๆอาจจะต้องลองเอาไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ดูโหลด iTunes หรือว่าถ้าใครเป็น Mac ก็ลองเข้าไปอัปเดตในตัวของคอมพิวเตอร์ได้นะครับผมถ้าใครแบบว่ายังไม่ขึ้นมาเนาะสามารถเข้าไปอัปเดตได้นะครับซึ่งตัวขนาดไฟล์อันนี้เนี่ยถ้าใครอัปเดตเป็น iOS สิบห้าจุดศูนย์จุดสอง มาอยู่สม่ำเสมออยู่แล้วอัปเดตเป็นรุ่นใหม่นะครับผมขนาดไฟล์ก็จะใช้ไม่ใหญ่มากนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ จิกประมาณนี้นะครับผมก็เผื่อๆที่ไว้ด้วยแล้วกันนะครับโดยฟีเจอร์แรกที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับและอันนี้สามารถใช้ได้กับทุกๆเครื่องที่อัปเดตเป็น iOS สิบห้าจุดหนึ่ง ได้ก็คือตัวของฟีเจอร์ Share Play นะครับอ่าตัว Share Play อันนี้มันคือยังไงมันคือฟีเจอร์ที่มาเสริมในตัวของ FaceTime นะครับผมให้เราสามารถดูหนังฟังเพลงไปพร้อมๆกับตอนที่เรา FaceTime นะคนที่อยู่ปลายสายก็จะได้ดูหนังฟังเพลงเดียวกับเราได้เลยนะครับผมอันนี้เพิ่มเติมให้สามารถใช้งานได้อย่างจริงๆจังๆขึ้นมาแล้วนะอย่างก่อนหน้านี้นะครับผมที่เขาบอกว่ามีเพิ่มมันใน iOS สิบห้า แต่รุ่นก่อนๆหน้านี้มันยังไม่สามารถใช้ได้แบบว่าเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้แล้วสามารถแชร์หนังจาก Apple เอ่อ ที วี นะครับผมแชร์เพลงจาก Apple Music ไปให้คนที่ปลายสายได้ฟังกันแบบว่าเพลินๆกันไปสามารถเลื่อน scroll นะครับผม skip skip อะไรแบบนี้ก็จะพร้อมๆกันไปหมดเลยนะครับผมนี่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับส่วนฟีเจอร์ถัดมานะครับผมอันนี้น่าจะมาเอาใจสำหรับใครที่ใช้ iPhone สิบสาม Pro ขึ้นไปนะครับผมก็คือ สิบสาม Pro เนี่ยจริงๆเขาสามารถจะถ่ายวิดีโอ นะครับผมที่มันมีความชัดของสีนะครับผมความละเอียดของสีได้ อย่างที่เรียกว่า Apple ProRes นะครับผมนะซึ่งตอนแรกใน iPhone สิบสาม Pro ขึ้นไปใช้ได้นะครับแต่เวอร์ชันก่อนหน้านี้เนี่ยยังไม่ได้มีตัวของ Apple ProRes ตัวนี้เข้ามานะครับผมใน iOS สิบห้าจุดหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานตัวของ Apple ProRes ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราไปดูที่การตั้งค่านะครับผมแล้วก็ไปดูตรงคำว่ากล้องนะแล้วก็เลือกที่คำว่ารูปแบบนะครับผมเราจะเห็นตัวเมนูใหม่ของคำว่า Apple ProRes ขึ้นมานะครับให้เราสามารถเปิดสวิตช์ได้ ถ้าเราเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับผมแล้วไปดูที่แอปกล้องนะครับผมแล้วเวลาเราสลับกลับไปที่ตัวของวิดีโอนะครับเราจะเห็นเมนูใหม่ที่ด้านบนซ้ายนะครับผมจะเขียนว่า Apple ProRes ซึ่งเราสามารถแตะปุ๊บเพื่อจะที่จะถ่ายวิดีโอแบบเก็บสีเก็บแสงเก็บสันได้คมชัดมากยิ่งขึ้น อันนี้เนี่ยพอเรากดไปปุ๊บนะครับผมเขาจะทำการประมวลนะครับประมวลว่าพื้นที่จัดเก็บของเราเนี่ยเหลือกี่จิกกี่อะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็จะคำนวณออกมาว่าเฮ้ยเราสามารถจะถ่ายตัวของ Apple ProRes ได้กี่นาทีนะครับอ่าซึ่งตรงนี้นะครับผมคิดว่ามันจะใช้พื้นที่เยอะพอสมควรเหมือนกันเยอะพอประมาณเลยแหละนะครับผมเพราะว่าตัวของที่ตี๋ ice ใช้อยู่เนี่ยของ iPhone สิบสาม Pro Max นะครับผมมีพื้นที่เหลือประมาณ สี่สิบ กว่าจิกนะแต่พอเปิดเป็น Apple ProRes นะครับผมมันบอกว่าไม่มีพื้นที่เหลือเพียงพอในการจะถ่าย ProRes นะครับเอออันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าเอ้ยถ้าเคลียร์พื้นที่ออกมาประมาณเนี้ยจะสามารถถ่ายได้อีกกี่นาที เดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกในตัวของ Apple ProRes ตรงนี้ให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมแต่อันนี้ตรงเนี้ยเขาบอกว่าใครนะครับที่เป็น iPhone สิบสาม Pro ความจุแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับผมตัวเริ่มต้นเนี่ยจะสามารถถ่ายตัวของ ProRes ได้อยู่แค่ Full เอช ดี นะครับผม สามสิบ frame rate นะแต่ถ้าใครเป็น สองห้าหก ห้าหนึ่งสอง หรือหนึ่งเทราไบต์เนี่ยอันนี้สามารถถ่ายได้ระดับสูงสุดถึง โฟร์ เค สามสิบ frame rate นะครับผมอันนี้เขาแบ่งแยกชนชั้นกันนิดนึงนะและอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับผมแล้วก็แก้ปัญหาจากที่พี่ตี๋โอเนี่ยเคยได้พูดไปในคลิปก่อนหน้านี้ว่าเฮ้ยตัวของ iPhone สิบสาม Pro เนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของกล้องมันสวูบสวาปกลับไปเป็นตัวของ macro เองนะครับผมก็ดุ๊ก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 แบบนั้นนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็ได้ออกตัวเขาเรียกว่าไม่เชิงว่าแก้ไขหรอกนะเป็นตัวที่มันสามารถปรับได้นะครับผมว่าเราจะเลือกถ่ายเป็น macro เอง หรือว่าจะให้มันสลับเป็นอัตโนมัติตรงนี้เนี่ยเขาก็เพิ่มเติมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ให้ไปที่กล้องเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาที่ล่างสุดในตัวของ iPhone สิบสาม Pro กับ สิบสาม Pro Max ที่สามารถถ่าย macro ได้นะครับก็จะเห็นตัวเมนูขึ้นมาใหม่นะครับผมว่า Auto Macro นะครับอ่าอันนี้ให้เราสามารถเลือกจะเปิดหรือจะปิดก็ได้ ถ้าเลือกเปิดเป็น Auto Macro นะครับเขาก็จะสลับเวลาเราเอาเข้าไปในระยะใกล้นะครับเขาก็จะจะสลับเป็นเลนส์ Ultra Wide แล้วก็เป็น macro ให้เราได้นะครับผมหรือถ้าเราปิดตัวของ Auto Macro ไปนะครับเราจะนะครับผมเวลาเราเอาเข้าไปใกล้ในระยะเลนส์ของเลนส์ wide นะครับผมมันก็จะไม่สลับเลนส์ให้อัตโนมัติอีกแล้ว แต่ถ้าเราอยากจะถ่ายเป็น macro นะครับเราก็ต้องสลับไปเป็นเลนส์ Ultra Wide ศูนย์จุดห้า เองนะครับผมแล้วก็ค่อยๆเข้าไปใกล้ อันนี้จะสามารถยืดหยุ่นได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมน่าจะช่วยแก้ปัญหาของใครหลายๆคนที่มัน เวลาเราอัดวิดีโอแล้วต้องเข้าไปใกล้ๆปกติมันจะแบบสลับให้เอง แต่ตอนนี้เนี่ยก็คือตั้งได้แล้วนะครับ และในการแก้ไขบั๊กต่างๆนะครับผมอันนี้ก็จะมีพวกบั๊กการแจ้งเตือนความจุเต็มนะครับผมเวลาเรา Import ภาพเข้ามาใน iPhone เนี่ยอันนี้ถ้าบางทีบางเครื่องมันจะแจ้งเตือนแบบไปเรื่อยนะครับแบบว่าความจุจริงเราไม่เต็มหรอกมันก็แจ้งเตือนขึ้นมาประมาณนั้นนะครับหรือว่าพวกแอปพยากรณ์อากาศนะครับผมที่แจ้งเตือนข้อมูลนะใน My Location เราไม่ถูกต้องนะครับหรือว่าเกิดปัญหาเรื่องของเพลงหยุดเองนะครับถ้าเราล็อกหน้าจอมันก็จะหยุดเองอะไรประมาณนี้เขาก็แก้ไขมาแล้วหรือว่าแอป Wallet กระเป๋าเงินนะครับผมหลังใช้ Voice Over สั่งการหลายๆ ครั้งเนี่ยมีปัญหานะครับหรือว่าเราไม่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ในบางเครื่องนะครับอันนี้เขาก็แก้ไขมาเหมือนกัน แล้วก็มีการปรับปรุงเรื่องของการวิเคราะห์นะครับผมค่าความจุแบตเตอรี่ของ iPhone สิบสอง ให้มันมีค่าที่มันตรงมากยิ่งขึ้นนะครับผมอันนี้เขาก็อัปเดตเข้ามาใน iOS สิบห้าจุดหนึ่ง นะฮะส่วนรุ่นที่สามารถอัปเดต iOS สิบห้าจุดหนึ่ง ได้นะครับผมก็จะมีตั้งแต่ iPhone 13 ทุกรุ่นเรื่อยๆมานะครับผมจนถึง iPhone หก เอส หก เอส Plus แล้วก็ iPhone เอส อี รุ่นที่หนึ่งนะครับผมก็ยังคงเป็นรุ่นที่สามารถอัปเดต iOS สิบห้า ได้เนาะก็จะมีรายชื่อประมาณนี้นะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับผมมาอัปเดตรวดเร็วรวดเร็วให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับผมว่า iOS สิบห้าจุดหนึ่ง เนี่ยมาให้เราได้อัปเดตแล้วก็มีการแก้ไขปัญหาต่างๆ เพิ่มฟีเจอร์อะไรต่างๆ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนอื่นได้รับรู้กันด้วยนะครับผมว่าใน iOS สิบห้า มีอะไรมันน่าอัปเดตอะไรยังไงนะครับผมวันนี้คิดว่าใครที่ใช้ iPhone 13 อยู่เนี่ยเออมีหลายๆฟีเจอร์ที่เพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็แก้ไขอะไรปัญหาต่างๆนะครับผมน่าจะอัปเดตเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับฝากแชร์ไปด้วยแล้วกันนะที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe นะครับให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มาอัปเดตเรื่องราวอะไรดีๆแบบนี้แล้วก็เจอรีวิวดีๆแบบนี้จากช่องอาตี๋รีวิวนะครับผมสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ